สวัสดีค่ะ นางสาวนภัสกรทิพย์โสค่ะ
สวัสดีครับคนมิกธีรวิทย์ครับ
พบกับพวกเรา Navy News ทหารเรือเล่าข่าว Special ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ พวกเราอยู่ที่กองการฝึกทหารใหม่โดยบัญชาการนาวิกโยธินค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะน้องมิก
วันนี้เรามาต้อนรับน้องๆทหารใหม่กันครับผม
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราพามาชมบรรยากาศนะคะ ของการต้อนรับทหารใหม่ผลัด1ปี 2564 กันค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่ตรงที่สถานีที่ 1 ค่ะ ของการต้อนรับทหารใหม่ในปีนี้เนาะน้องมิก ค่ะ โดยจุดแรกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดของการลงรถค่ะ การลงรถของเขาเนี่ย พอลงปุ๊บก็จะมีการเว้นระยะห่างค่ะ เว้นระยะห่างเพื่อที่จะเดินมาทางด้านนี้ เราจะมีการเดินมาทางนี้ทำอะไรคะน้องมิก
ตรงนี้ก็จะมีการวัดอุณหภูมิก่อนนะครับ แล้วก็จะมีการแจกสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ โดยส่วนนี้จะเป็นของกรมแพทย์นะครับ ทหารเรือนะครับ ที่ดูแลอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ หลังจากที่รับสเปรย์แอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วนะคะพลทหารใหม่นะคะ ก็จะเดินเข้ามาค่ะ เพื่อเขียนไทม์ไลน์นะคะ เขียนไทม์ไลน์แล้วก็กรอกแบบประเมินแบบสอบถามความเสี่ยง ว่าจะมีความเสี่ยงสูงหรือความเสี่ยงต่ำยังไงนะคะ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นด้านนี้ หลังจากที่พลทหารใหม่กรอกไทม์ไลน์ต่างๆเสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนสถานีโดยที่เมื่อมีการเปลี่ยนก็จะมีการทำความสะอาดโต๊ะใช่ไหมคะน้องมิก
ใช่ครับ
ค่ะ ก็จะมีการฉีดพ่นมีการเช็ดทำความสะอาด ซึ่งปลอดภัยแน่นอนค่ะ ขอสอบถามนิดนึงค่ะว่าจริงๆแล้วแบบที่เขากรอกเรื่องไทม์ไลน์หรือว่าเกี่ยวกับพวกแบบทดสอบต่างๆในส่วนใหญ่คำถามมันจะเป็นประมาณไหนรู้ได้ยังไงว่าเสี่ยงน้อยเสี่ยงมากยังไง
อ๋อถ้าไทม์ไลน์หนึ่งเราเน้นที่จังหวัดที่เขาอยู่เสี่ยง แล้วก็การเดินทาง
ค่ะ
ที่ก่อนจะมาที่เรา14 วันย้อนหลัง
ค่ะ
ที่ถามผู้ป่วยเช่นจังหวัดพื้นที่เสี่ยงภาคใต้แล้วก็ปริมณฑลด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่พื้นที่เสี่ยงก็ไปสถานที่ บริการสถานที่พาขับแล้วต้องถามละเอียด
ค่ะ
ลงทำลายให้เราเป็นข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ต่อไปนะฮะ
ก็คือหลังจากที่มีการสอบถามด้วยแบบสอบถามเบื้องต้นเนี่ย
ครับ
สถานีที่2เป็นสถานีคัดกรองโรค
คัดกรองโรคใช่ บางคนก็มีโรค ประจำตัว
ค่ะ
โรคกรรมพันธุ์ก็มี ครับตรงนี้ต้องคัดให้ละเอียดออกมาอีกรอบนึง
ค่ะ
แล้วกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยในสถานีนี้เรามีการแยกไหมครับ
ถ้าเรามีความเสี่ยงสูงเราจะวัดอุณหภูมิ ถ้าเกิน 37.8 หรือ .5 ขึ้นไป เราจะไปแผนก PUI ด้านหลังเลยเลยไม่ให้จุดนี้ จะให้เจ้าหน้าที่อ้อมไปด้านหลังตรงนู้นครับ
ค่ะ
อ๋อก็คือจะแยกส่วน
ไม่ให้เข้าจุดนี้เลย ใช่
ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับความรู้ของสถานีนี้นะคะ
ครับ
เราจะไปกันต่อที่สถานีต่อไปค่ะ
ต่อไปเป็นคัดกรองโรคแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ จะเป็นสถานีคัดกรองโรคค่ะ ก็หลังจากที่เขียนไทม์ไลน์เขียนอะไรต่างๆเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเดินตามเส้นทางตรงด้านนี้นะคะ ซึ่งจะมีขีด mark
มาร์คเป็นสีแดงเดินตามสีแดงไป
ใช่ ค่ะ
ตอนมาถึง มีฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์แล้ว
ค่ะ
ก่อนจะเข้าสถานีที่2ใช่ไหมเรามีการแบบจับปากกา มีการจับโต๊ะเก้าอี้นั่ง
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเราก็เลยมีการทำแบบนี้
น่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนเข้าจุดที่2 ล้างมืออีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ใช่เพื่อความปลอดภัยค่ะ แล้วก็จะเว้นระยะห่างเดินสลับกัน2แถวนะคะ
ครับและจุดต่อมานะครับน้องๆพลทหารใหม่นะครับก็จะเข้ามาในส่วนของ จุดคัดกรองโรคนะครับหลังจากที่มีการกรอกคำได้นะครับแล้วก็ทำแบบสอบถามนะครับเรื่องความเสี่ยงของการติดโควิดก็จะเข้ามาสู่จุดคัดกรองโรคซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นจุดที่เอาเอกสารที่กรอกเมื่อกี้นะคะ เข้ามาพูดคุยกับคุณหมอจากกรมแพทย์ทหารเรือค่ะ ตรวจสอบอีกทีโดยละเอียดนะคะว่า 14 วันนี้ไปไหนมาบ้าง ไปสถานที่เสี่ยงหรือเปล่า มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็จะแยกอีกทีว่าเสี่ยงมาก เสี่ยงน้อย เสี่ยงสูงยังไงค่ะ หลังจากตรงนี้นะคะ ถ้าพูดคุยคุณหมอเสร็จแล้ว เราไม่มีความเสี่ยงใดๆนะคะ ก็จะไปสถานีที่2ต่อไปค่ะ ซึ่งสถานีที่2จะเป็นรับรายงานตัวและก็คัดแยกหน่วยฝึกค่ะ สถานีที่2นะคะ ก็จะเป็นสถานีรับรายงานตัวและก็คัดแยกหน่วยฝึก ซึ่งหน่วยฝึกเนี่ยเราจะมี2หน่วยด้วยกันนะคะ ศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน และหน่วยที่2นะคะ ก็คือหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งค่ะ ก็บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ก็ต่อไปจะเป็นสถานีที่3นะคะ จุดตรวจและปิด Antigen Test ค่ะ ซึ่งที่เราจะพามาดูเนี่ยจะเป็นส่วนของศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะน้องมิก ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นการตรวจแบบไหนคะน้องมิกเอและปิดเทสเนี่ย
ก็คือ ผมคิดว่าการตรวจและปิดเทสนี่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าในรอบที่ผมมาเนี่ยก็คือยังไม่มีการตรวจแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำให้แบบสามารถทราบผลได้ในระยะเวลาไม่เกิน20นาทีอย่างเงี้ยก็ทำให้แบบความเสี่ยงของการที่พลทหารใหม่จะเอา
ค่ะ
เชื้อโควิดเข้ามาในค่ายนี่ก็
ค่ะ
มีความเสี่ยงค่อนข้างน้อยครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการทราบผลที่รวดเร็วมากก็คือใช้เวลาประมาณ 15-30 นาทีนะคะก็จะทราบผลได้แล้วว่าเราเป็นลบหรือเราเป็นบวกนะคะจากสถานีนี้นะคะหากว่าเราเป็นบวกก็คือบวกนี่คือจะเป็นโควิดถูกไหมคะ
ครับผม
ก็จะถูกส่งไปที่กองพยาบาลทันทีค่ะส่วนถ้าใครเป็นลบเราก็จะไปที่สถานีต่อไปเดี๋ยวจะพาไปชมภาพของการตรวจและปิดเทสค่ะ ค่ะสถานีต่อไปคือสถานีไหนคะน้องมิก
สถานีนี้นะครับก็จะตรวจเกี่ยวกับพวก สิ่งเสพติดนะครับหรือว่าสิ่งของอันตรายที่พลทหารเนี่ย
ค่ะ
พกพามาด้วยเนี่ยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะว่าสถานีนี้ที่เป็นเกี่ยวกับตรวจค้นหายาเสพติดสิ่งผิดกฎหมายใช่ไหมคะมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ในส่วนของขั้นตอนนะครับเมื่อ น้องทหารใหม่นะครับมาถึงที่นี้ก็จะไปที่ เต็นท์จุดพักคอยก่อนนะครับจุดพักคอยเพื่อรอในการเข้าสถานีตรวจนะครับเมื่อเข้าจุดพักคอยแล้วก็จะเข้ามาที่สถานีตรวจนะครับโดยให้ นั่งห่างเว้นระยะนะครับเมื่อ เข้าที่สถานีตรวจแล้วก็จะทำการตรวจตามขั้นตอนโดยเริ่มจากสอบถามน้องทหารก่อนว่า เคยใครที่มีสิ่งของผิดกฎหมายเข้ามาบ้าง
ค่ะ
ให้เขายอมรับแล้วก็เอามามอบให้กับเจ้าหน้าที่
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้ ชุด สุนัขทหารนะครับ
ค่ะ
ในการตรวจสอบ
ค่ะ
ในรายละเอียดต่อไปนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนนี้ก็จะเดินทางไปสถานีต่อไปครับ
ค่ะก็ถึงสถานีต่อไปนะคะคือสถานีที่5และสถานีที่6ค่ะ สถานีอะไรคะน้องมิก
สถานีนี้นะครับก็จะเป็นสถานีที่มีการวัดขนาดยุทธอาภรณ์นะครับแล้วก็มีการลงทะเบียนนะครับทำบัตร ATM ให้กับน้องๆทหารใหม่นะครับ
อ๋อค่ะไอตรงสถานีนี้เนี่ยทำอะไรยังไงบ้างน้องมิกจากประสบการณ์นี้เคยมีอะไรบ้างเอ่ยเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ตอนที่ผมมาเนี่ยก็จะมีแบบ การวัดไซส์รองเท้า
ค่ะ
นะครับแล้วก็ บัตร ATM เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมา รับข้อมูลของเรานะครับแล้วก็แบบ
ค่ะ
จัดการเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารทุกอย่างให้ทั้งหมดเลย
ค่ะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะของการวัดขนาดยุทธอาภรณ์นะคะแล้วก็การลงสังกัดกองร้อยการทำบัตร ATM นะคะก็พอจุด จบจากตรงนี้นะคะก็จะเป็นการ
ส่งตัวเข้ากองร้อยแล้วเพราะว่าที่นี่เป็นจุดสุดท้ายนะครับที่น้องๆทหารใหม่เนี่ยจะเสร็จสิ้นกระบวนการเกือบทุกอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่จะรายงานตัวเข้าไปสู่กองร้อยหรือว่าพื้นที่ฝึกของน้องๆนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งค่ะซึ่งลำดับขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนกับที่ศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินเลยลำดับขั้นตอนมีอะไรบ้างคะน้องมิก
ก็อันดับแรกนะครับที่หลังจากที่น้องๆนะครับได้ผ่านจุดคัดแยกจากหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินมานะครับ ก็จะมาเข้าสู่ จุด Rapid Test นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งในสอรฟเนี่ยก็จะมีกระบวนการต่างๆนะครับ หลังจากที่ตรวจ Rapid Test เสร็จแล้วนะครับ ก็จะไปที่ จุดที่ 5 แล้วก็จุดที่ 6 เหมือนที่นย.ก็คือมีการวัดขนาดยุทธอาภรณ์นะครับ
อ่า ใช่เลยค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการส่งน้องๆนะครับ
ค่ะ
ไปยังกองร้อยที่น้องๆจะต้องฝึกต่อไปครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะหนูอยากจะสอบถามค่ะเกี่ยวกับกระบวนการในการรับทหารใหม่ผลัด 1/64 นี้ค่ะว่ามีกระบวนการยังไงบ้างในแต่ละสถานีค่ะ
ในส่วนของกองทัพเรือเองโดยท่านผู้บัญชาการทหารเรือก็มีความห่วงใยกำลังพล ให้มีความปลอดภัยในการรับทหารผลัดนี้การรับแบ่งออกเป็น 5 สถานีนะครับประกอบด้วยเริ่มตั้งแต่จุดลงรถเป็นการสอบสวนไทม์ไลน์หรือการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันในห้วง 14 วันที่ผ่านมาในส่วนของกำลังพลของเราที่เข้ามาในผลัดนี้นะครับหลังจากนั้นมาตรการต่างๆที่ทางกรมแพทย์ทหารเรือและนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารเรือทั้ง 18 ข้อหน่วยก็ดำเนินการมาปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับซึ่งการดำเนินการจะมีการวัดอุณหภูมิและแจกเจลแอลกอฮอล์ให้กับกำลังพลเพื่อมีความปลอดภัยซึ่งในส่วนของกองทัพเรือเองแจกกำลังพลทั้งหมดทั้ง 3,701 นายที่เข้ามานะครับในส่วนของการดำเนินการตามมาตรการเราจะมีสถานีที่ทำการสอบสวนโรคโดยละเอียดโดยมีเจ้าที่จากกรมแพทย์ทหารเรือมาดำเนินการในส่วนนี้สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนและกำลังพลของเราว่ามีความปลอดภัยแน่นอนนะครับ
ค่ะนี่ก็ยังเป็นบรรยากาศของการรับทหารกองประจำการผลัดที่ 1/64 นะคะซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำมากแล้วนะน้องมิก
ครับผม
ค่ะก็ยังจะมีการหลั่งไหลเข้ามาอย่างนี้เรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ก็เลยอยากจะถามน้องมิกหน่อยค่ะว่าในปีของน้องมิกเนี่ยน้องมิกมาถึงกี่โมงคะ
ตอนที่ผมมาเนี่ยก็มาถึงประมาณตี 4เลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น พลทหารนะครับหรือว่าน้องๆทหารใหม่เนี่ยถ้าเกิดว่ามาจากภาคอีสานหรือว่าภาคเหนือเนี่ยก็จะมาถึงในช่วงดึกเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ยิงยาวไปจน ใกล้สว่างเลยนะครับแล้วก็พี่ๆที่มาต้อนรับเนี่ยมารับน้องๆทหารใหม่นี่ก็ทำงานกันตลอดทั้งคืนเลยครับ
อ๋อ ค่ะซึ่งก็สำหรับวันนี้เราก็จะมีบรรยากาศคร่าวๆโดยประมาณนี้นะคะเราจะเจอกันใหม่อีกทีในวันพรุ่งนี้ค่ะคือวันที่2กรกฎาคมนะคะจะเป็นการรับทหารใหม่จากภาคใต้เนาะ
ครับผม
โดยก็จะมีความแปลกใหม่ไม่เหมือนกับการรับทหารในวันนี้บรรยากาศพรุ่งนี้ก็รอติดตามกันดูแล้วกันนะคะว่าจะมาอย่างไรค่ะ ค่ะก็วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะที่มีขบวนเดินทางเข้ามาของทหารผลัดใหม่นี้นะคะซึ่งเดินทางมาจากไหนคะน้องมิก
ในส่วนของรถไฟนะครับจะมาจากภาคใต้นั่นเองครับ ขบวนแรกนะครับมามีจำนวน 577 คนนะครับและ จะมีอีกหนึ่งขบวนนะครับซึ่งมาในช่วงบ่ายจำนวนกว่า 600 คนเลยครับ
ค่ะซึ่งก็ตอนนี้เป็นเวลา 11:30 น.นะคะก็รถไฟก็ได้เข้ามาเทียบที่ชานชาลาเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะก็หลังจากที่รถไฟเข้ามาเทียบที่ชานชาลานะคะก็มีการทิ้งระยะห่างของการเดินแถวนะคะ
จากที่น้องๆลงรถแล้วเนี่ยก็จะมีการจัดแถวก่อนนะครับเพื่อ
ค่ะ
ให้มีการเว้นระยะห่างของทหารใหม่นั่นเองนะครับซึ่งเป็นมาตรการที่เน้นย้ำกันมาโดยตลอดนะครับสำหรับการป้องกันโควิดนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ ที่น้องๆลงจากรถไฟเนี่ยเขาก็จะตั้งแถวใช่ไหมคะตั้งแถวเพื่อที่จะมาขึ้นรถค่ะและหลังจากนั้นนะคะรถก็จะเดินทางไปที่ไหนคะน้องมิก
ก็จะไปสู่ ศูนย์คัดแยกนะครับทหารใหม่นะครับเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนการรับทหารใหม่นั่นเองครับ
ใช่ค่ะก็เป็นขั้นตอนเดียวกับเมื่อวานนี้ที่เราได้พาไปชมนะคะ